วันนี้อาจารย์ปิติอยากจะพาเรามาดูว่าเราจะได้อะไรครับกับการที่ผู้นำอาเซียนจะมีการประชุมสุดยอดกันระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กันยายนนี้ที่จาการ์ตาอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ คนไทยและอาเซียนจะได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้ การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กันยายนนี้นะครับ อาจารย์ปิติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวารินครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้ว ผมตอนนี้อยู่ในงานของ ASEAN Business Advisory Council นะครับ เป็นงานมอบรางวัลของ ASEAN Business Award แล้วก็เป็น gala dinner เพื่อของภาคเอกชนนะครับ เพื่อที่จะเปิดงานเตรียมความพร้อมเนื่องจากตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับ แล้วก็การประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนก็จะจับตามองด้วย East Asia Summit ที่เป็นการประชุมระหว่างอาเซียน สิบ ประเทศกับคู่เจรจาหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย รัสเซีย แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งปีนี้ก็อย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับ ก็เจ้าภาพอินโดนีเซียเองก็เสียหน้ามากๆนะครับ เพราะว่าเลื่อนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนขึ้นมาจากปกติอยู่ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพื่อหวังว่าประธานาธิบดีของสหรัฐจะสามารถเข้ามาประชุมได้ แล้วก็เสร็จจากอาเซียนก็จะไปประชุม จี ยี่สิบ ต่อที่อินเดียนะครับ แต่ว่าหมายก็ออกมาแล้วแหละนะครับว่าโจไบเดนเองเนี่ยปฏิเสธนะครับไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำ East Asia Summit ที่จาการ์ตา แต่ว่าส่งรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสนะครับ แล้วก็เสียหน้ามากไปกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่า โจไบเดนบอกว่า เขายังจะไป จี ยี่สิบ ที่อินเดีย แล้วเสร็จ จี ยี่สิบ ที่อินเดียเนี่ยก็จะมาแวะ ที่เวียดนาม เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งเป็นการทำให้จาการ์ตาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดพอสมควรนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม เราอุตส่าห์เลื่อนจัดงานจากปลายปีมาเป็นเดือนกันยายนเพื่อ accommodate ตารางเวลาต่างๆนานา แต่ว่าก็ไม่ได้รับการให้เกียรติตอบรับนะครับจากสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คืออเมริกาค่อนข้างที่จะยืนยันบทบาทชัดเจนแหละว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ ความสำคัญในระดับภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนอย่างที่เคยเป็นมานะครับ แล้วก็หันไปใช้การกดดันผ่านการเจรจาในระดับทวิภาคีแทน อย่างเช่นกรณีที่จะเข้าไปคุยกับเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยที่ไม่ได้มีผู้นำมาร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับ แต่ว่ามีสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ของไทยเราเองเนี่ยนะครับก็เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาที่มันไม่ได้เอื้อเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ นายกรัฐมนตรีท่านเก่าเองก็หมดวาระไปแล้ว ในขณะที่นายกรัฐมนตรีท่านใหม่เองเนี่ยก็จะถวายสัตย์ในวันที่ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อด้วยการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็การแถลงนโยบายกับรัฐสภา เพราะฉะนั้นก็เราก็คงจะมีปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แทนของประเทศไทยเข้าร่วมการเจรจา หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราเสียโอกาสนะเพราะว่าผู้นำเราไม่เข้ามาเนี่ยเราไป commit เราไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตที่น่าสำคัญเลยก็คือจริงๆแล้วการประชุมครั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ของของอาเซียนโดยเฉพาะรอบที่มีปฏิสัมพันธ์กับประเทศคู่เจรจาเนี่ย มันเหมือนภาคสอง ที่เป็นตอนต่อจากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ แล้วเหมือนกับมัน skip สองปีสามปีไปถูกต้องไหมครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราเจอโควิดตลอดทั้งปีนะครับการประชุมก็ไปเป็นออนไลน์พอถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็ ครึ่งปีแรกก็ยังคงอยู่ในภาวะโควิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องมันก็ไม่ได้ขับเคลื่อนไปอย่างที่ควรแต่เวลาผ่านมาสามปีเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือทั่วโลกเลยโดยเฉพาะ ประเทศในโลกตะวันตกนะครับแล้วก็ประเทศในตะวันออกอย่างเช่นญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยต่างก็ประกาศยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกด้วยกันทั้งสิ้น เพราะในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยมันก็ทำให้อาเซียนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านน่ะ ก็รู้สึกเอ๊ะ ทำไมทุกคนถึงต้องมามารุมมาตุ้มแล้วก็บอกว่าประเทศคุณต้องเป็นแบบนั้นประเทศคุณต้องเป็นแบบนี้ไปแบ่งข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ไปวิเคราะห์กันต่างๆนานา สิ่งที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับการเป็นภาคสองต่อเนื่องจากการประชุมที่ไทยเราเองได้เป็นคนเซตไว้แล้วนั่นก็คือ เราเห็นเรื่องพวกนี้ก่อนหน้าครับ นั่นก็เลยทำให้ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราออกเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งซึ่งเราก็ทำงานหนักกับจาการ์ตากับอินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพในปีนี้นั่นก็คือเอกสารมุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกหรือว่า ASEAN Outlook on the Indo-Pacific นั่นก็คือเอกสารที่หลายๆคนใช้ตัวย่อนะครับว่า เอ โอ ไอ พี เราไม่ได้บอก Indo-Pacific Strategy แต่เราออก Outlook on the Indo-Pacific เพื่อที่จะยืนยันคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า ASEAN Centrality ครับ ออกมาตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเวลาอาเซียนมอง Indo-Pacific นะ เราไม่ได้มองพื้นที่นี้เป็นความขัดแย้งในเรื่องของ geopolitics เราไม่ได้มองพื้นที่นี้เป็นการแข่งกันขยายอิทธิพลของมหาอำนาจแต่เราเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ เราบอกก่อนเราบอกก่อนเลยว่านี่คือเวทีที่เราต้องเล่นประเด็นเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามจะเข้ามารุ่มร่ามจะเข้ามาขยายอิทธิพลจะเข้ามาทำอะไรก็ตามในอินโดแปซิฟิกแล้วอาเซียนเราเองเนี่ยอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ระหว่างอาเซียนภาคพื้นทวีปกับอาเซียน ที่เป็นภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ย คุณต้องทำทุกอย่างโดยมีหลักการตามสหประชาชาติโดยเฉพาะหลักการเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนปี สองพันสามสิบ และหลังจากนั้นเราก็บอกต่อนะครับจากเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเราบอกว่าต้องมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพราะเรายังต้องมั่นใจว่า supply chain ในพื้นที่นี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเราไม่ต้องการเห็นสงครามการค้าเราไม่ต้องการเห็นสงครามเทคโนโลยีในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นเรา สรุปผลการเจรจา เอฟ ที เอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้ในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือ อาร์ เซ พี Regional Comprehensive Economic Partnership ระหว่างอาเซียน สิบ ประเทศ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ แล้วพอมาถึงปีนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงกันด้วย นั่นก็คือเรื่องของ อาร์ เซ พี น่าจะต้องพัฒนาต่อกลายเป็นการมีกลายเป็นการปิดสถาบันระหว่างประเทศขึ้นมา แล้วก็มีสำนักเลขาธิการของตัวเอง เห็นไหมครับเพราะมันก็เหมือนกับเป็นการรับไม้ต่อระหว่าง ระหว่างเรื่องของประเทศไทยที่ทำไว้ในปี สองพันสิบเก้า มาผลักดันต่อโดยจาการ์ตาในปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากสองเรื่องนี้แล้วใน ASEAN Outlook on the Indo-Pacific เพื่อทำให้อาเซียนเป็นจุดศูนย์กลางในภูมิภาคเนี่ย เราบอกเลยไม่ว่าจะเป็น Belt and Road Initiatives ของจีน ไม่ว่าจะเป็น Indo-Pacific Economic Framework ของอเมริกา ไม่ว่าจะเป็น Free and Open Indo-Pacific ของญี่ปุ่น หรือของใครก็ตาม ถ้าจะมา พูดถึงเรื่องของการเชื่อมโยง ในเรื่องของโลจิสติก ในเรื่องของเส้นทางการค้า ในเรื่องของการค้าการลงทุน ต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยเคยเสนอไว้ก่อนหน้านั้น นั่นก็คือ Master Plan on ASEAN Connectivity หรือว่าแผนแม่บทความเชื่อมโยงอาเซียน ที่เราเสนอไว้แล้วตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วมันก็มาต่อครับพอถึงปี สองพันยี่สิบสาม ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่เป็นเวทีบวกหนึ่ง ปีนี้เนี่ยเราจะเห็นนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีน ยืนคู่กับสิบผู้นำอาเซียน แล้วก็ลงนามกันในแถลงการร่วม ที่จะทำให้ความริเริ่มแผนและเส้นทาง Belt and Road Initiative กับ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific เนี่ยมันไปในทิศทางที่สอดประสานกัน เช่นเดียวกับที่เราจะเห็นรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสยืนกับผู้นำอาเซียน สิบ ประเทศ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้ Indo-Pacific Strategy ของอเมริกาเนี่ยมันสอดคล้องกับ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific เราจะเห็นการเจรจารอบที่ ยี่สิบสี่ ระหว่าง อาเซียนกับเกาหลี และมีประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้เข้ามา แล้วก็พูดถึงความพยายามในการที่เกาหลีจะร่วมดำเนินการคู่กับ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะของญี่ปุ่น ก็จะยืนคู่กับผู้นำสิบประเทศอาเซียน แล้วก็พูดว่าไอ้ Free and Open Indo-Pacific เนี่ยเราจะสามารถทำยังไงให้มันคู่กันกับ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific ได้ และสำหรับอินเดียสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราจะเห็นความร่วมมือของสองอันเลยนะครับ เราจะเห็นความร่วมมือของอินเดียกับอาเซียนในเรื่องของ Blue Economy เศรษฐกิจสีน้ำเงิน ที่เน้นเรื่องของการค้าทางทะเล แน่นอนสำหรับอินเดียกับอาเซียนก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการค้าในอ่าวเบงกอล แล้วเราก็จะเห็นความร่วมมือที่พัฒนาขึ้นของกลุ่มที่เรียกว่า ไอ โอ อา ไอ โอ อา ก็คือ Indian Ocean Rim Association ซึ่งก็จะเป็นประเทศที่อยู่รอบมหาสมุทรอินเดีย เราพูดตั้งแต่ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ไทย เมียนมา ขึ้นไปจนถึงศรีลังกา บังกลาเทศ ลงมาที่อินเดีย แล้วก็ไปทางด้านตะวันออกกลาง แล้วก็ไปทางด้านแอฟริกาด้วย เพราะเราก็จะเห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้ครับ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จะมีการประชุมอาเซียน แล้วก็การประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องต่างๆ สามวันต่อจากนี้ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ประเทศไทยเราเองอาจจะไม่ได้มีผู้นำเข้ามาแล้ว commit อะไรได้แต่สิ่งที่เราทำทิ้งไว้ในปีที่เราเป็นเจ้าภาพครับได้รับการสานต่อแล้วก็กลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้เรามี ภาวะผู้นำแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาคแต่ก็แน่นอนนะครับเรื่อง ASEAN Outlook on Indo-Pacific เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไทยแต่เพียงฝ่ายเดียว อีกประเทศหนึ่งที่ผลักดันมากๆแล้วก็ถือว่าเป็น ตำนานเป็น legacy ของเขาด้วยก็คืออินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยจาการ์ตาเองก็คงจะผลักดันเรื่องนี้อย่างสุด สุดตัวนะครับเพราะว่าเนี่ยถือจะถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับที่จะเป็นชิ้นโบแดงงานท้ายๆละของประธานาธิบดีโจโควิโดโดก่อนที่จะเดินทางสู่สนามการเลือกตั้งของอินโดนีเซียแล้วก็หมดวาระสองวาระของโจโควิโดโดแล้วก็ไปสู่ผู้นำคนใหม่ครับ
อืมครับ คือของเราเองครับในส่วนของความต่อเนื่องในเชิงนโยบายตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่คือคุณปานปรีย์ พหิทธานุกรนะครับจะมีความต่อเนื่องหรือมีความแตกต่างอะไรจากสมัยของคุณดอนปรมัตถ์วินัยบ้างไหมครับ
ผมคิดว่า คนที่มาสายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนนอกจากคุณปานปรีแล้วต้องอย่าลืมว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองคุณเศรษฐาเองเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจที่ที่คนนักธุรกิจเครือข่ายนักธุรกิจอย่างเช่น ASEAN Business Advisory Council นะครับก็รู้จักกันดีนะครับแล้วก็รู้ว่าเป็นเป็นธุรกิจที่ มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจในอาเซียนเยอะนะครับสำหรับกลุ่มแสนสิริเพราะฉะนั้นผมคิดเองว่าในกลุ่มธุรกิจเนี่ยเราก็มีผู้นำที่ที่เขาแบบ well known well recognized นะครับในขณะที่คุณปานปรีเองเนี่ยนะครับ หลายๆท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วในช่วง ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนปลายเนี่ยนะครับประเทศไทยเราผลักดันจนเกิดความร่วมมือระหว่าง ระดับอนุภูมิภาคขึ้นมาความร่วมมือเนี่ยนั่นก็คือ BIMSTEC BIMSTEC เนี่ย Bay of Bengal Initiatives for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation ชื่อยาวมากแต่ว่ามันเป็นความร่วมมือหลากหลายมิตินะครับระหว่างไทยเมียนมาบังกลาเทศศรีลังกาอินเดียเนปาลแล้วก็ภูฏานซึ่งมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาต่อเป็น เอฟ ที เอ และคนที่เป็นโต้โผแล้วก็ผลักดันตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้แทนการค้าของประเทศไทยก็คือคุณปานปรีนี่แหละ
อืม
คุณปานปรีเองนอกจากจะมี background ในเรื่องของธุรกิจแล้วก็มี background ในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับเพราะนั้นผมก็มองว่าการริเริ่มแบบนี้เนี่ยซึ่งซึ่งตอนนั้นการริเริ่ม บิมสเต็ก เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากฝ่ายไทยเรานะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ยังคงส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วเราก็รู้ว่าเวลาดีลกับเอเชียใต้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับแต่ว่ามันก็มีมันก็มีความเจริญก้าวหน้ามันก็มี progress ของมันถึงแม้มันจะไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิดแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า ทีมต่างประเทศทีมนี้ก็ก็อาจจะมีศักยภาพที่น่าสนใจนะครับเช่นเดียวกันนะครับเวลาเราพูดถึงการต่างประเทศเนี่ยเรื่องหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงเที่ยวนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นมือใหม่ ไม่ได้เป็นสายทหารมาโดยตรงโดยตั้งแต่ต้นนะครับแต่หลายๆครั้งที่เราเห็นคนที่มาจากนอกกองทัพแล้วเข้ามาดำรงตำแหน่งกลาโหมเนี่ย เราก็เห็นการการเปลี่ยนแปลงของกองทัพที่ดีขึ้นในหลากหลายครั้งหลายๆทางนะครับเอ่อจะยังไงก็ตามคุณจะยกตัวอย่างอย่างคุณสมัครสุนทรเวชอย่างเงี้ยถึงแม้ท่านจะมีข้อเสียเยอะ แต่ในห่วงเวลาที่ท่านดูแลกองทัพเนี่ย นายทหารหลายๆคนในกองทัพก็พูดถึงเยอะนะครับว่าคุณคุณสมัครเองก็พยายามทำความเข้าใจกองทัพแล้วก็นำเอาเรื่องที่กองทัพอาจจะนึกไม่ถึงอย่างเช่นเรื่องของสวัสดิการของคนในกองทัพเนี่ยเข้ามาปรับปรุงแล้วก็ทำได้ดีด้วยเพราะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานสายความมั่นคงที่มีรัฐมนตรีท่านใหม่มือใหม่ควบคู่ไปกับ จริงๆแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพทั้งสี่ก็เป็นคนใหม่ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มเห็นการไปนั่งกินข้าวทำความรู้จักกันแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพ ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องมิติความมั่นคงในเวทีอาเซียนในเวทีอนุภูมิภาคที่ใหม่ๆและแตกต่างจากเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมต่างประเทศของเราน่าจะ น่าจะน่าจะทำงานในเชิง proactive ในเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะครับให้เราได้ครับ
อาจารย์ ครับให้เราได้
ให้เราได้ได้เข้ามาเป็นสถานะที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจกลางอ่ะหรือว่า middle power ได้สักทีครับ
อาจารย์พูดถึง บิมสเต็ก ปีนี้เราเองก็เป็นเจ้าภาพด้วยไม่ใช่เหรอฮะปลายปี
ถูก ใช่ครับเป็นเจ้าภาพสองปีต่อเนื่องนะครับของ บิมสเต็ก ถึงแม้ว่าจะมีการ delay ต่อมาจากเจ้าภาพคนก่อนๆนะครับแต่ว่า agenda ที่เราพยายามผลักดันโดยตลอดอย่างเช่นเรื่องของ เอฟ ที เอ เนี่ย ถึงแม้มันจะยังไม่ได้เป็นรูปธรรมมากขนาดนั้นแต่เราก็ hope for the best นะครับแล้วก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การใช้ประโยชน์ในกรอบความร่วมมือ บิมสเต็ก ซึ่งจริงๆแล้วมีโอกาสเยอะมากนะครับก็ต้องอย่าลืมว่าปีนี้เองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเองคงจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วยก็คือเราเห็นแล้วแหละว่ามหาอำนาจแล้วก็ตลาดใหญ่ๆในโลกเนี่ยมันเป็นขาลงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแน่นอนนำทีมขาลงลงสุดๆเนี่ยต้องเป็นสหรัฐอเมริกาต่อด้วยสหภาพยุโรปถูกต้องไหมครับเพราะเขาไปพัวพันกับสงครามที่มันไม่ควรจะมี
อืม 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 อืม
ในขณะเดียวกันจีนเองถึงแม้จะยังโตอยู่ แต่ก็เป็นการโตในอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบหลายๆในรอบสามทศวรรษเพราะนั้นถึงแม้จะโตแล้วก็โตแบบมากด้วยนะครับเพราะว่าเทียบกับขนาดเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจีนเองก็โตได้อย่างที่นักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนแบบ
อืม
amazing อยู่แต่ว่าแน่นอนโตขนาดนั้นแต่มันก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานที่จีนทำไว้นะครับญี่ปุ่นเกาหลีเองไม่ต้องพูดถึงนะครับเศรษฐกิจเองก็ซึมๆทรงๆนะครับโดยเฉพาะพอไปอยู่ค่ายเดียวกับสหรัฐอเมริกาแล้วทำให้ ไม่สามารถจะค้าขายกับจีนได้อย่างที่เคยเป็นเนี่ยก็ทำให้เกาหลีกับญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นขาลงอย่างตอนนี้เงินเยนก็อ่อนค่าแบบไม่น่าเชื่อเลยในรอบสามทศวรรษเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องกระจายความเสี่ยงแล้วก็หันไปพึ่งพาตลาดที่เป็นตลาดที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ยังเป็น emerging economy อยู่เนี่ยผมคิดว่าอ่าวเบงกอลเนี่ยกลายเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะอินเดียเอเชียใต้นะครับปีนี้เราก็จะเห็นอะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์อินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดาวรุ่งหลายอย่างนะครับ
ครับ อืม
รวมถึง
อืม
เราก็จะมีนิทรรศการพระพิฆเนศถูกต้องไหมครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติก็มีใช่ไหมครับ เราเห็น โอ้อินเดียเองก็อาจจะเป็นดาวรุ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับอาจจะมีการผ่อนคลายเรื่องของวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวอินเดียซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเองก็ผลักดันศูนย์อินเดียศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ทีมเอเชียใต้ทีมอินเดียศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองนี่ก็พูดถึงเรื่องนี้ต่อเนื่องกันมาหลายปีตอนนี้ก็เริ่มได้รับการขานรับมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ